วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่กำลังถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องเงินบริจาคนะคะซึ่งทางวัดออกมายืนยันพร้อมให้ตรวจสอบกรณีที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าวัดแห่งนี้อาจจะเป็นแหล่งฟอกเงินตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ซึ่งประธานคณะสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นและกลุ่มบุคคลที่บริจาคเงินให้กับวัดเตรียมเข้าแจ้งความเพจหนึ่งที่ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องที่มาของเงินบริจาคค่ะ นายชนะวุฒิอุดโทกรรมการผู้จัดการบริษัทคชาวุฒิ4289 แอโมเลตจำกัดพร้อมทนายความ นำหลักฐานเอกสารกว่า 50 แผ่นเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จและให้ข้อมูลปรากฏต่อสาธารณะก่อให้เกิดความเสียหายกับเพจ Facebook เพจหนึ่ง โดยนายชนะวุฒิบอกว่าอยู่ในวงการพระเครื่องมานานกว่า 15 ปีปล่อยพระให้เช่ามีชื่อเสียงอยู่ในวงการกรณีที่เพจแห่งหนึ่งนำภาพของตัวเองและครอบครัวไปโพสต์ลักษณะกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาและการฟอกเงินเพื่อนำไปทำธุรกิจและทำบุญทำให้เกิดความเสียหายค่ะ
ผมไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาไม่มีความข้องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาแล้วก็ เมื่อสื่อเนี่ยได้นำเสนอออกไปแล้วเนี่ย <coughs> มันทำให้เกิดความเสียหายจนที่ไม่สามารถกู่กลับมาได้ทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของธุรกิจผม อย่างที่บอกว่าเงินไม่มีที่มาที่ไป มีความเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเนี่ยผมว่า ถ้าตรวจสอบแล้วแล้วผมไม่มีล่ะแล้วเขาจะเยียวยาผมยังไงเขาจะเยียวยาครอบครัวผมยังไง
ส่วนการร้องให้มีการตรวจสอบการบริจาคเงินของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่มีการอ้างว่าเป็นเงินจากเว็บพนันแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะใช้วัดเป็นแหล่งฟอกเงินหรือไม่ ด้านนายสมพรจันอุดครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามนะครับลงพื้นที่ไปพบกับพระราชวชิระปัญญาภรณ์หรือพระอาจารย์สุริยันครับเป็นประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นไปสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครับ
ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นบอกว่าการรับเงินบริจาคที่ผ่านมาเป็นลักษณะของกฐินผ้าป่าซึ่งทางวัดได้ตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องการจัดทำรายรับรายจ่ายเพื่อนำเงินไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์เช่นการก่อสร้างพระพุทธรูปการบูรณะและทำนุบำรุงวัดที่ผ่านมาเงินบริจาคที่ได้รับเจ้าอาวาสจะเปิดบัญชีและมีไวยาวัจกรวัดเป็นผู้ดูแล สำหรับกรณีที่ถูกกล่าวหาที่อ้างว่าวัดรับเงินบริจาคจากเว็บพนันออนไลน์หรือกล่าวหาว่าเป็นแหล่งฟอกเงินนั้นทางวัดยินดีให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเพื่อความชัดเจนและสร้างความสบายใจให้กับทุกฝ่ายเพราะการนำข้อมูลออกไปเผยแพร่ส่งผลให้วัดได้รับความเสียหายค่ะ